สวัสดีครับเราก็มาต่อแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับขนานแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกใส่ขั้วบวกขั้วลบใส่ขั้วลบอันนี้ทิ้งไว้1คืนนะครับ ขั้วบวกของก้อนที่1ใส่ขั้วลบของก้อนที่2ขั้วบวกของก้อนที่2ใส่ขั้วลบของก้อนที่3ขั้วบวกของก้อนที่3ใส่ขั้วลบของก้อนที่4นะครับแล้วก็มาเรียง แบตตามแนวนอนนะครับจะได้ไม่เปลืองสายนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบแบตเข้ากับ Active Balance นะครับเริ่มจากสีดำนะครับแล้วก็เรียงสายไปเรื่อยๆนะครับผมจะลองกับแอร์นะครับ 1,500 วัตต์นะครับใช้อินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์นะครับ ลองเปิดแอร์ดูนะครับ ใช้งานได้นะครับ25 องศา นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น 16 องศาจะใช้งานได้ไหมแล้วก็จะกินไฟกี่วัตต์นะครับไปดูที่อินเวอร์เตอร์นะครับ กินไฟไป313 วัตต์นะครับชาร์จเข้านะครับ ใช้เครื่องชาร์จธรรมดานะครับแบตตะกั่วกรดเนี่ยครับ